ครับ เด่นทุกหลักบน110หน่วยนะครับ สูตรที่7สำหรับคนที่รอคอย ข้อมูล เลขเด็ดอยู่นะครับก็ชมกันต่อไป งวดนี้ สูตรนี้สูตรที่7นะครับ ย้อน สถิติให้ดู ใครไม่ดูก็ปิดไปครับอย่าบ่น ให้คนอื่นที่อยากดูดูกันต่อไปงวดที่1 1กับ8 6 5 1 9มา1งวดที่2 1กับ8 6 4 1 1มา10หน่วยเลย1งวดที่3 1กับ8อีกออก4 1 7มา1หลัก10งวดที่4 9กับ6มาหลักร้อยนะ6 5 2ออก6 5 2พูดไปก็หาวไป ยังไม่ได้นอนเลยครับ งวดที่5 7กับ4 6 8 7 3นะครับมา7หลัก10นะ งวดที่6 9กับ6 6 9 0 7มาหลักร้อย907นี่มาหลักร้อยนะ9นี่ งวดที่7 6กับ3ครับ6 9 0 6 6หลักหน่วยมา6หน่วย นี่ งวดที่8 1กับ8ออก0 1 9มา1หลัก10นะ1หลัก10งวดที่9 0กับ7ออก9 0 3 0กับ7 9 0 3มา0หลัก10งวดที่10 0กับ7 6 2 7 2 2 7 2มา7นะ7หลัก10งวดที่11 7กับ4 6 8 7 2 8 7 2ดูตรงนี้ครับอาจารย์ขี้เกียจชี้ตรงนี้ก่อนมันขึ้นนะรำคาญแทน เพราะทำไว้ในระบบนู่น IE นะครับ พอดี IE มันโดน i8 มันยึดไปแล้ว Windows 8 Explorer เก่า เลยใช้ไม่ได้7กับ0ออก2 7 2 11 7กับ4ออก8 7 2วันที่12 9กับ6 6 6 0 5มาหลักร้อย13 5กับ2เฮ้ยเอาแล้วออก5 3 0มา5หลักร้อย14 4กับ1ออก4 5 3 4หลักร้อย15 2กับ9ออก7 8 2 2มาหน่วย16 7กับ4ออก4 7 8มา110 17 1กับ8ออก8 1 2มา110ไม่ใช่มาร้อยเสียบนะ110 110นี่8 1 2วันที่18 3กับ0นะ6 2 0 2มาหลัก10วันที่19เด่น4กับ1ออก4 4 6มา4หลับตาสักแป๊บดีขึ้นหน่อย จะหลับคาจอ20 1กับ8ออก951มา1หลักหน่วยนะ21คืองวดวันที่16พย66นะครับ เด่น4กับ1นะ ถูกใจหรือไม่ หลับ4กับ1สุดท้ายครับสูตรที่7แล้ว เดี๋ยวไปทำอย่างอื่นต่ออีก จดไว้ดูครับ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ไปเลยครับ ไม่ต้องคิดมากไม่ขาดทุนหรอก4กับ1สูตรที่7จะมาหรือไม่ ก็วิเคราะห์กันไปครับยังมีสูตรมาให้ตัดสินใจอีก ขอให้ทุกคนโชคดี มีเงินเยอะเยอะ อย่ามีเยอะเกินไปครับลูกหลานแย่งกันอีกเดี๋ยว4กับ1นะครับ พิจารณา ลองดูสูตรอื่นสิมีเด่นมีรองก็เอา อย่าลืม ทั้งหมดผ่านไปแล้ว7สูตรนะ เดี๋ยวไป110แล้วก็เดี๋ยวไปเลขล่างต่อที่ช่องอาจารย์แอดหวยรัฐลาวหน่อยนะครับ หวยรัฐลาวหน่อย เดี๋ยวอาจารย์จะเริ่มลงหวยลาวมั่งละ เมื่อวานวันซืน ก็ยังเข้าอยู่ครับเลขเด่น2ตัว มาจับ10หน่วยนะ ใครสนใจหารวยมั้งไหม หวยลาว เช้ามาปะปะแปะแปะให้ นะถ้าสนใจ เพื่อจะ มีโชคมีลาภมีก้อย หรือว่ามีความซวยเกิดขึ้นอีกแต่พอมาโพสต์ปุ๊บ บางทีมันก็ไม่มาเนาะ แต่เมื่อวานก็เข้าวันซืนก็เข้า ทิ้งไปหลายงวดก็เลยมาเริ่ม สร้างคำนวณใหม่ครับ บางทีเราเจาะจงมากก็ ไม่ได้ มันหนี ต้องตั้งหลักใหม่ โอเคครับเดี๋ยวมาพบกับต่อไปอีกนะ สวัสดีครับ